สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดมาฝากค่ะ เป็นในส่วนแนวทางเลขดับบนของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ หลังจากที่แนวทางเลขดับบนนะคะ ของพ่อร้อยเอ็ดในงวดที่ผ่านมานะคะกะเอาอยู่นะคะซอย FC ลดต้นทุนได้อีกหนึ่งงวดค่ะ บาทที่นี้มือนี้นะคะเซียนส่องได้งวดใหม่มาฝากมาตอนแล้วนะคะจังใดก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะคะ ใครเข้ามาแล้วเซียนส่องก็ฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองเนาะอ่ะบวลายใหญ่ห้างนะคะ ไปเบิ่งกันดีกว่าว่า ดับบนพ่อร้อยเอ็ดในงวดนี้นะคะ ปล่อยมามีตัวใดแน่ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะมื้อนี้นะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 ค่ะ หลังจากที่คลิปก่อนหนากะฝากแจ้งเตือน FC นำแน่นะคะ เพื่อมีหลายท่านหลายคนรอคอยอยู่นะคะ ในส่วนแนวทางเลขวิ่งนายใหญ่สั่งมาเนาะหรือว่าแนวทางเลขคู่มหารวยนั่นเอง ได้ต่องวดมาฝากแล้วนะคะ งวดนี้เพิ่นมั่นใจแห้งคุณพ่อคุณแม่มีเน้นพิเศษมาให้พร้อม จังใดผู้ใดรอแนวทางนี้อยู่หรือว่าเป็นแฟนคลับของเลขคู่มหารวยเนาะก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปเอาแนวทางตัวเลขได้เลยนะคะเซียนส่องลงให้คลิปก่อนหน้านะคะ ขึ้นหัวข้อว่าเลขนายใหญ่สั่งมานะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะงวดนี้เป็นตะคือเป็นตะมาบอกะลองไปพิจารณาเบิงนะคะ บาที่นี้คลิปนี้นะคะ คือจังที่แจ้งไว้ก็คือ แนวทางของพ่อร้อยเอ็ดนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนดับบนอย่างเดียวนะคะ ดับล่างนี่เนาะเซียนส่องลงไห้เมื่อวานนี้นะคะ ลงไปแล้ว ดับล่างของพ่อร้อยเอ็ดก็ลงแล้วนะคะ ของพ่อเมืองกาญก็ลงไปแล้วค่ะสำหรับพ่อร้อยเอ็ดในส่วนดับล่างเนี่ยมี2สูตรเนาะเป็นสูตรละ 10 หาง 10 คู่นะคะ มี 20 คู่ 20 หางกันลงมัดรวมให้ในคลิปดับล่างเลยนะคะก็ขึ้นหัวข้ออยู่ว่าเป็นล่างอย่างเดียวของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปเอาแนวทางได้เลยนะคะมือนี้ก็เลยถึงคิวของการดับบนค่ะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้เว้าเกินก่อนนะคะ เอาสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบในส่วนแนวทางลดต้นทุนเนาะ มักเลขดับก็ค่อยเบิ่งค่อยเอาเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านก่อนนะคะ เซียนส่องมีเทิงแนวทางเลขดับนะคะ แล้วก็มีเทิงแนวทางเลขเด่นมาฝากนะคะ ถ้าใครไม่ชื่นชอบเลขดับก็คอยติดตามชม คอยดูแนวทางสำหรับเลขเด่นก็ได้นะคะ เป็นหยังคือยามจังซี่ที่บอกลงคลิปเลขดับยามใดนะคะสิต้องมีคอมเมนต์มาคุณพ่อคุณแม่ บอกเฮ็ดหยังเลขสิบ่มาหั่นนะ คือบ่บอกเลขมันสิออกว่าซั่น เอ้ยเนาะ ผู้เพิ่นอยากได้ก็มีนะคะ เพิ่นโตบ่อยากได้ก็บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องแขวะกันก็แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ประเด็นคือ บ่ว่าสิเป็นเลขเด่นหรือเลขดับเนี่ยก็บ่มีไผสามารถรู้ได้แท้ 100% นะคะ การเข้ามาดูนะคะก็คือแนวทางนะคะเซียนส่องก็แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าสิมีกดติดดิ้งที่แต่งไว้หั่นนะคลิปนี้นะคะสร้างเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะบ่สนับสนุนให้ไผเล่นการพนันเนาะไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะคะว่าเลขจะออกตัวไหนหรือจะไม่ออกตัวไหนจริงนะคะ แค่เพียงว่า บางงวดนะคะหรือว่าเลขดับเนี่ย เพิ่นเฮ็ดตามสูตรบ่สิเป็นพ่อร้อยเอ็ดพ่อเมืองกาญเนี่ยคำนวณออกแล้วนะคะเฮ็ดตามสูตรแล้วผลปรากฏว่ามันเอาอยู่นะคะเอาอยู่ช่วยลดต้นทุนได้ เปอร์เซ็นต์ที่ช่วยลดเนี่ยเยอะพอสมควรนะคะเฮ็ดให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีงบน้อยเนี่ยเอาตัวเลขแนวทางไปตัดออกนะคะลดต้นทุนจากสิซื้อหลายก็ได้ซื้อน้อยอีหยังประมาณนี้นะคะถือว่าเป็นประโยชน์นะคะหนูก็เลยเอามานำเสนอนะคะหน้าที่ของหนูก็คือเป็นสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือเลขดับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็ย้ำกันตลอดนะคะพึ่งเข้าใจตรงนี้นะคะว่าจะเป็นมีกระแสเนาะว่าจะเป็นเลขดับเลขเด่นหั่นล่ะถ้าเลขเข้าก็ดีไปบ่ถือว่าบันไดนะคะแต่ว่าคันเลขบ่เข้าสมมุติเป็นเลขเด่นจังซี่ก็ถือให้เลขดับจังซี่ถ้าเอาอยู่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าแบบเอาบ่อยู่ก็ถือให้แต่ก็มีส่วนหน่อยคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องก็บ่ได้ไปสนใจอิหยังมากมายดอกเอามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆดอก เอาเว้าไปมันสิยายห่างนะคะก่อนสิเบิ่งงวดใหม่ขออนุญาตทวนก่อนละกันนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาดับบนพ่อร้อยเอ็ดนะคะให้ตัวใดมาแน่นะคะแล้วเอาอยู่อีหลีบอนะคะอันนี้คืองวดก่อนนะคะ2พฤษภาคม68ค่ะ10คู่10หางนะคะพ่อร้อยเอ็ดให้มากก็มี3003 2112 4994 8558 7667นะคะผลปรากฏว่าเลขบนออก88เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ10คู่10หางนี้บ่มีเลข88ก็แสดงว่าเอาอยู่อีกงวดนะคะช่วย FC ลดต้นทุนได้อีก1งวดค่ะ มาทวนให้เบิงเพื่อมีบางท่านบางคนนะคะบ่เห็นคลิปงวดก่อนนะคะ หรือว่าบางท่านบางคนอาจจะเข้ามาติดตามใหม่นะคะ ยังบ่ทันได้ฮู้ว่างวดที่ผ่านมาเขาให้อะไร แล้วมันเอาอยู่จริงไหมอะไรแบบนี้นะคะ เอาหลักฐานเก่ามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆดอก บาดที่นี้นะคะ เตรียมสมุดปากกาได้เลยคุณพ่อคุณแม่ พร้อมแล้วหรือยังนะคะ จิพาไปเบิ่งแล้วสำหรับงวดใหม่นี้นะคะพ่อร้อยเอ็ดนะคะ มีเลขดับบนอีหยังแน่ เอาสมุดปากกามาเตรียมจดตามเซียนส่องได้เลยสำหรับผู้ใดที่อยากจะแคปหน้าจอรอสักครู่ให้หนูเขียนเสร็จก่อนนะคะสิยกให้แคปอีกที่นึง แล้วกาผู้ใดที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะคะ เตรียมจดตามนะคะ สมุดปากกาพร้อมแล้วไปกันเลยว่าสั่นโอ้จะเป็นยังติ <laughs> เลขดับพ่อร้อยเอ็ดค่ะ บนอย่างเดียวเนาะ ประจำงวดวันที่ 16 พ.ค. 68 นะคะ ตัวแรกนะคะ ดับบนในงวดนี้นะคะ 32 ค่ะ 3223 1441 0550 6996 แล้วก็ 7887 ค่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 3223 1441 0550 9669 7887 ค่ะ ดับบนอย่างเดียวนะคะ 10 คู่ 10 หางนี้เน้นบนอย่างเดียวนะคะ บ่เกี่ยวกับเลขล่างเด้อ โอเคนะคะ แคปหน้าจอกันได้เลยค่ะ ไผชื่นชอบไผเห็นว่ามีประโยชน์นะคะก็เอาไปซอยลดต้นทุนเนาะคุณพ่อคุณแม่ คือจังที่บอกนะคะ ถ้าไผบ่มักกะบ่เป็นหยังนะคะ ทุกคนนะคะมีสิทธิ์เลือกดูนะคะ เลือกเอาแนวทางตัวเลขได้นะคะ เอาที่ตัวเองชอบ อันไหนไม่ชอบเราก็ผ่านไป ตอนนี้นะคะของพ่อร้อยเอ็ดเซียนส่องนำเสนอครบแล้วนะคะบอกว่าสิเป็นดับบนดับล่างกะ ดับล่างมี 20 เนาะ ดับบนอีก 10 โอ้30 หางนะคะ ของพ่อร้อยเอ็ดกะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่างวดนี้นะคะ จะเอาอยู่อีกงวดนะคะ เพื่อที่จะซอยคุณพ่อคุณแม่ลดต้นทุนนะคะ ประหยัดงบนะคะ ตัดตัวที่บ่เป็นตามานี่ออกไป เอาไปลงทุนตัวที่มันเป็นตามาซะมากกว่านะคะ โอ้ แล้วก็ แนวทางเลขดับนะคะเซียนส่องมีอีกหนึ่งสำนักนะคะ ที่ส่งเข้ามาประกวดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ส่งเข้ามาให้แนวทางนะคะ เมื่องวดเมื่อกี้นะคะเพิ่นส่งมาให้เซียนส่องจอบเบิ่งว่ามันเอาอยู่บ่นะคะกะผลปรากฏว่าก็เอาอยู่นะคะบัดที่นี้งวดใหม่นี่เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจังใดจีฟ้าวเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเนาะมีแนวทางนะคะ ให้ดูก็ดีกว่าไม่มีเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะก่อนไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันสำหรับใครที่ชอบในส่วนเลขดับนะคะ มีอีกสำนักใหม่นะคะ เข้ามาเปิดตัวนะคะ เดี๋ยวงวดนี้จะเอามานำเสนอให้เบิ่งกันนะคะอ่ะหลังจากจบคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามไว้นำแน่ในส่วนแนวทางนะคะ เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวตรงไม่ต้องกลับนะคะ ปล่อยออกมาแล้วสำหรับงวดใหม่นะคะ ฝากติดตามฝากเขามาเบิงเขามาเอาตัวเลขแนวทางนำแน่ แล้วก็มีแนวทางของเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวก็ปล่อยมาแล้วนะคะต่องวดให้เลย ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มาเอาแนวทางตัวเลขกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเซียนส่องเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ